ทุกคนลืมตาครับ คืนนี้มีคนตายครับ
เฮ้ย
หนูชาวบ้านธรรมดาโง่ๆไม่มีความชั่วร้าย
ผมชาวบ้านมีตำแหน่งครับ
เป็นนายกเหรอ
เพียวเป็นไร
เพียวเพียวเป็นไรเป็นหมา
บทพี่เพียวจะ
เพียว
มีหัวคิดเลยดิเขาชี้มาก็ตามนะ
ขึ้นแท่น
แจ๊บตั้งแต่ตอนที่เลือกแล้ว
เอามัน
เดี๋ยว เล่นอะไรกัน
เปลี่ยนแบบนี้เลยเหรอ
เขาบอกเขาเป็นเสีย
ก่อนดูอย่าลืมกดสั่งซื้อครีมเนวา by เอวาและขนมสุดอร่อยมาสนักด้วยนะคะ
นี่คือหมาป่ามาหากันค่ะว่าใครคือหมาป่าตัวจริงแล้วชาวบ้านจะรอดหรือไม่
หมาป่าลืมตาครับ
หมาป่าในตอนกลางคืนสามารถกำจัดผู้เล่นได้หนึ่งคน และถ้าหากหมาป่าอยู่รอดจนถึงคนสุดท้าย หมาป่าจะเป็นฝ่ายชนะ ลูกหมาป่า หากลูกหมาป่าถูกฆ่าเป็นตัวแรก ในคืนถัดไป หมาป่าสามารถเลือกฆ่าผู้เล่นได้สองคน บอดี้การ์ดในตอนกลางคืนสามารถปกป้องผู้เล่นได้หนึ่งคน แต่ห้ามซ้ำกับคืนที่แล้ว เซียสามารถเช็คผู้เล่นในตอนกลางคืนได้หนึ่งคน ว่าใครเป็นคนดีหรือว่าไม่ดี ตัวละครขี้เมา ขี้เมาจะไม่รู้ว่าบทบาทจริง ๆ ที่ตัวเองได้รับ คือตัวอะไร จนกว่าจะผ่านไปถึงคืนที่สามแล้วถึงจะรู้ว่าบทบาทที่แท้จริงของตัวเองนั้นคืออะไร ชาวบ้านในตอนเช้าจะต้องเป็นเสียงเพื่อโหวตกำจัดหมาป่า
พร้อมไหมทุกคน
พร้อมมีหมาป่ากี่ตัว
สอง
สองมีเซีย
เซีย
มี
บริการ
มีอะไร
บริการ
มีบอดี้การ์ดก็คือป้องกัน
มีนายพราน
นายพรางก็คือถ้านายพรางตายก็ยิงคนหนึ่งได้ แล้วมีอะไรอีก
ขี้เมา
ขี้เมา มีหน้าที่อะไรบ้างครับ
ขี้เมา
ขี้เมาคือคืนที่หนึ่งคืนที่สองเขาเมาอยู่คืนที่สามเขาจะสั่งเมาแล้วรู้ character ที่แท้จริงของเขา
แสดงว่าตำแหน่งหนึ่งหายไป
มีตำแหน่งหนึ่งหายอาจจะเป็นชาวบ้านที่หายไปก็ได้ไม่รู้
ชาวบ้านหายไปก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นเซียหายไปเนี่ยเป็นเรื่อง เป็นเรื่อง
อันนั้นสำคัญสุดหนูชาวบ้านธรรมดาโง่ๆไม่มีความชั่วร้าย
ผมชาวบ้านมีตำแหน่งครับ
เป็นนายกเหรอเป็นชาวบ้านที่มีตำแหน่งเขาตายคนแรก
พี่ก็ต้องปกป้องนายสิพี่ก็ต้องปกป้องนายสิ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละมึงมึงจะเก่งกว่ากูไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ผมก็ต้องคอยปกป้อง
อ่ะบอยกับบอดี้การ์ด
เป็นชาวบ้านครับ
เปิดใจ
ชาวบ้านที่ยังไม่มีตำแหน่งครับ
ขี้เมายังไม่มีตำแหน่ง
ยังไม่รู้ ผมยังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้ครับ
ผมรู้แค่ว่าตั้งแต่เริ่มเริ่มมาเอ็มทำอย่างนี้ มีบอดี้การ์ดก็คือป้องกัน นายพรางก็คือถ้านายพรางตายก็ยิงตำแหน่งหนึ่งหายไป อาจจะเป็นชาวบ้านที่หายไปก็ได้
จนไอเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเงาเงาแล้วเดี๋ยวมันสิเศร้า
ผมอาจจะเมาอยู่ก็ได้
ดังเคน
ให้เข้ากับไอ้นี่
เมาอยู่หรือเมาจริง
มีใครอยากอยากโหวตใครไหม
ผมว่าเอ็มเป็นขี้เมา
ก็โหวตหมาไม่ใช่เหรอเขาโหวตหมาไม่ได้หาขี้หมา
เลย
เดี๋ยวเป็นไร
เบียร์เป็นไร
ขี้เหม็น
เป็นหมา
เดี๋ยวเป็นไร
ขี้กากครับ
เป็นชาวบ้านที่เป็นเกา
ไม่บอกดีๆนิดหน่อย
เขาเป็นชาวบ้านที่เป็นเกาไงหมาป่ามันกินไก่บ่อย
นิดหน่อยมีมียิ่งกว่าชาวบ้านไหม
หนูเป็นชาวบ้านโง่ที่ฉลาดแต่ไม่ใช่ชาวบ้าน
ชาวบ้านโง่ที่ฉลาด
ธรรมดาเลยธรรมดาจริง
เดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมธรรมดาเยอะจังวะ
ถ้าเอวา
ธรรมดาจริง
รอบแรก
ถ้าเอวา
ทุกคนต้องบอกตัวเองเป็น
ได้ การ์ดธรรมดานะ เอวาจะ
จะหน้าไม่
ขนาดนี้
เราไปจับภาษากายเขา
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ธรรมดาชาวบ้านโง่ล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์
โอเค ถ้าอย่างนั้นริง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 ทุกคนต้องเข้าบ้านมันก็มึงจะมืด
โอเคเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน โอ้ต่อแม่นอนดีกว่า
รับตา
เออจะได้ลืมตาชัดๆเห็นมาป่าชัดๆใช่ไหม
หมาป่าลืมตาครับเลือกฆ่าหนึ่งคนครับ
ปากมุกปิ๊บมุกปิ๊บอยู่ข้างครู
เดี๋ยวไม่ยังดังเลย
บริการลืมตาครับเลือก save หนึ่งคนครับ
ไม่น่าไว้ชีวิตไว้เลย
เผาตั้งแต่เทิร์นแรก
รอบหน้าก็หมดเลย
หลับตาครับเซียลืมตาครับเลือกดูหนึ่งคนครับ
เช็คแม่นๆนะ
เซียหลับตาครับ ทุกคนลืมตาครับ คืนนี้มีคนตายครับ
เฮ้ย
คนคนนั้น
อีกแล้ว
พี่เอ็มครับ
ทำไม
ดังเคนมาสเตอร์เหรอ ทำไมหมาป่าไปฆ่าเอ็มวะ
เอ็มตายแล้ว
เอ็มพูดน้อยเหรอหรืออะไร
แต่พี่เอ็มพี่เอ็มพี่เอ็มหมดไอ้เพียว
พี่ก็โวยพี่
เออแต่พี่ชา
แสดงว่าเจ็บทีละคน
พี่เพียวหรือเปล่า
พี่ท่าน
อะไรคือ
ฟังกันดิ พอเวลาแบบเล่นเกมเล่นบอร์ดเกมอะไรทีไรอย่างเงี้ยอะไรครับพูดอะไรพูดอะไรสองคนเนี่ยพูดอะไรอยู่สองคนเนี่ย
เห็นเลย
พูดอะไรอยู่สองคน
อย่าเพิ่งเสียได้เช็คใครบ้างอ่ะอยากรู้
เสียทำงานหน่อยเสียเช็คใคร
ฮะ
เสียเช็คใคร
หนูไม่ใช่เสีย
น่าจะเจอบางอย่างแล้วเนทเนี่ยปากมาแล้ว
ใช่ใช่
เราภาษากายมันไม่ได้
คุยกับพี่ชา
เมื่อกี้เขาพูดอย่างนี้ไม่เมื่อกี้เขาเช็คหนูคงอย่างนี้นะเช็คกับเช็คอย่างนี้
ก็หาว่าใครคือหมา
แล้วแล้วคิดว่าเป็นหมาคิดว่าจะคุยตอนหน้าขนาด
เออมันจะโง่มันจะหมาโง่
แต่ว่า
อาจจะเนียนหรือเปล่า
เป็นเสียไง
เขารอเขารอเช็คโดนก่อนค่อยเปิดไงเสีย
จากที่เพียวก็กำลังอธิบายอยู่เมื่อกี้
ตอนนี้เขาเจอคนดี
แล้วอย่างนี้
ไม่มีข้อมูลเลย
ปกป้องผิดคนเหรอ
ไม่งั้นมันจะตายเหรอ
เป็นบอดี้การ์ดเหรอ
ไม่ใช่
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
แต่เมื่อกี้น้ำลายเหนียวๆนะ
ทุกรอบกูเล่นเกมนี้ที่ไรกูน่าสงสัยทุกรอบ
ไม่มีใครน่าสงสัยเลยว่ะ
ไม่มีใครน่าสงสัย
เอาไม่ต้องโหวตใช่ไหม
พี่เพียวน่าสงสัย
อยากให้โหวตไหม
ใช่เพราะมันเป็นหนึ่งในคนที่โหวตรอบแรก
กูตกเป็นเป้าโดน
เอาเลยไหมเอาออกไปเลย
เอาเพียวก็ได้โหวต
โหวตเพียว
โหวต
โหวตเพียว
โหวตเพียว
โหวตเพียวโหวตเพียว
เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม เดี๋ยวเราคุณแบบนี้
เพียว
อ่ะแล้วเอวากับชาร์ปเลือกใคร เอวา
โหวตพี่เพียวจะ
เพียว
มีหัวคิดเลยดิ
ไม่
เขาชี้มาก็ตามนะ
ขึ้นแท่น
แจ๊บตั้งแต่ตอนที่เลือกแล้ว
ที่แก้ตัวทุกคนต้องฟัง
ผมไม่ใช่หมาป่า โอ้โหอะไร
แล้วเป็นใครไม่เป็นใคร
ใครก็พูดใครก็พูด
ก็เป็นชาวบ้าน ชาวบ้านที่มีขนนก ชาวบ้านธรรมดาโง่
ชาวบ้านที่มีขนนก
งั้นแสดงว่าตายไปก็ไม่เป็นไร
เออ
ไม่มีประโยชน์
อ่ะประโยชน์ของเพียวคือ สมมติมึงโหวตพี่บอยโหวตไปสี่ใช่ไหมมึงขาดอีกหนึ่งก็ชนะแต่ตายไปแล้ว
เออขาด
ก็นับครึ่งใหม่
ก็แล้วแต่แล้วแต่
ชนะเลย
ตายเลย
ตอนเนี้ย
เออมึงจะปิดปากแล้วหมดหมดหมดไม่มีอะไรจะพูดแล้วในเมื่อเขาปักใจเชื่อไปแล้ว
ทุกคนยืนยันเผาให้ชูนิ้วโป้งขึ้นมาครับ
ผมไม่เผา
ไม่รู้แต่หนูไม่มีข้อมูล
ไม่มีข้อมูลแล้วไปฟังเขาทำไม
อ่ะผมไม่เผา
อ่าไม่เผา
ไม่เผาเพราะไม่รู้อะไรเลยไม่แน่ใจ
เผาเผาอ่ะ
อย่าไปเผา
เผา
แต่เราไม่มีข้อมูลอะไร
ถ้าถ้าเผาแล้วมันเป็นชาวบ้านคือมันเข้าเกมหมาป่านะ
ไม่หาก็ไม่เจอ
พี่บอยอะหมาป่าแน่พี่บอย
ไม่หาก็ไม่เจอ ถือว่าช่วยเสีย
สละอะไรนะสละชีพ
ถือว่าช่วยเสีย
ชายัน
โอเค
เผา
ให้โยนอาชีพไปเผา
บูชายันอ้าวผมไม่ให้เผา
ไม่
อ่ะหนึ่งสองสามสี่คือเผาสองคือไม่เผา
เผา
เรียบร้อย
เป็นหมาป่า
ข้าพี่เอ็ม
เหลือเหลือตัวหนึ่ง
เหลือตัวหนึ่ง
จบเจ็บจบ
หมาป่าลืมตาครับเลือกฆ่าหนึ่งคนครับ
ไม่มี
บริการลืมตาครับเลือก save หนึ่งคนครับ เซียลืมตาครับเลือกเช็คหนึ่งคนครับ คนลืมตาครับ
ไอ้บอยตาย
คืนนี้มีคนตายครับ
เฮ้ย
ไปยังอยู่ตัวนึง
พี่บอลตายครับ
ผีหลอก
ใช่หรือเปล่า
บอลตายแล้ว
อ่ะ
ใช่หมาไหมมันจะฆ่าตัวเองได้ไง
เสียเปิดได้แล้วเสียเปิดได้เลยหมาตัวเดียวใครเป็นเสียเปิดได้เลย
เสียเสียเสียลุยเลยจริง
ไม่แต่ถ้าเสียเปิดตัว มันไม่ควรจะเบิดสิ
เปิดได้
เพราะหมาป่าที่เหลือจะ
ไม่ก็ลุมไม่เหลือตัวเดียวก็ลุมฆ่าหมาป่าได้เลย
หาหาหมาให้เจอเลย
ถ้าเสียเปิดนี่คือหมาไปลุมหมาตายแล้วถ้าหมา
ได้เออเสียน่าจะ
นั่นแหละถ้าเสียไม่รู้
เสียเสียยังหาหมาไม่เจอไง
โอ้เธอหว
แล้วแล้ว
หนูว่าเสีย
แต่แต่ตอนเนี้ยบริการอะผิดผิดที่สองคนเลยนะ
เออวันที่เกิดทำมาอะไร
แต่แต่อยากรู้พี่บอยเป็นอะไร
เป็นหมู่บ้านทำไอ้ชาวบ้าน
หมู่บ้าน
โก้
เป็นชาวบ้าน
ชาวบ้านธรรมดา
เป็น
ตอนนี้
ชาวบ้านพูดผิด
ตอนนี้ใครมีตำแหน่งบ้างไม่รู้
ใครเป็นเสียช่วยหน่อย
ไม่ถ้าเขาเบิร์นเลยเราทุกคนก็จะฆ่าไอ้ มาป่าจะฆ่าเขา
ก็สามารถโหวตได้
เราก็ป้องกันดี
โหวตตั้งแต่แรกเลย
คน
ไม่มันป้องกันได้ไงบอดี้การ์ดถ้าบอดี้การ์ดสมมติสมมติบอดี้การ์ดป้องกันอายกตัวอย่างท่านเน็ตเป็น seer
อ่ะเนทบอกเลย seer ละหมาป่าเป็นใคร
แต่แบบนั้นแบบนั้นบอดี้การ์ดก็ป้องกันไม่ได้ถ้าเขาป้องกันครั้งที่แล้วเขาก็ตายไป
ไม่แต่หมา
ถ้าผมเป็นบอดี้การ์ดถ้าคุณเป็น seer ผมจะป้องกัน
รู้แล้ว รู้แล้ว
อะไร
หมาป่าเหลือตัวเดียวสามารถโหวตได้เลยตอนนี้
มันลุมมันได้เอาเอา
เอาก็ได้
ลุมไปเลยลุม
พี่บอยมันมาป่ะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
ล้าน
ล้านเปอร์เซ็นต์เผามันเผามัน
เดี๋ยว เล่นอะไรกัน
เปลี่ยนแบบ
เขาบอกเขาบอกเขาเป็น seer เขาบอกเขาเป็น seer
เปล่า
แสดงว่าหนูทายถูกตั้งแต่แรกเลย
ไม่ด้วยเดี๋ยวไม่สินะอันนั้นผมเปิดเลยก็ได้ผมเป็นบริการ
เออ
พี่บอยตอนแรกผมมีตำแหน่งเอ้ยอย่าพี่ป้องกัน
พี่ก็ต้องปกป้องนายสิ
ตำแหน่งซ้ำแล้วก็พยายามเป็นเป็นหมู่บ้านด้วย เป็นหมู่บ้านด้วยเผาไป
เดี๋ยวแบบหนึ่งแบบหนึ่ง
แทนแล้วก็แก้ตัว
ไม่ใช่อ่ะเอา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 วนมาวนมาวนมา
บอยบอย
เชื่อคนโกหกอ่ะมันจะพูดผิดพูดถูก
บอยบอย
โอ้ยครับ อ่ะโหวต
อ่ะต้องโหวตก่อน
โหวตบอย
บอกพี่บอย
ขึ้นแท่น
อ่ะ
ไม่ใช่พี่บอยตั้งแต่เริ่ม
ผมไม่ใช่หมาป่าผมไม่ใช่หมาป่าจริง
แล้วพี่บอยขำทำไมอ่ะ
ไฟมันเนี่ยมันบอกว่ามันเป็นบริการ
ไฟแม่งมันร้องอยู่เนี่ย
ผมพยายามให้คุณมีโอกาสรอดนิดนึง
นิดนึงเหรอไม่ผมไม่ใช่ แต่ผมว่าเนทอะหมาป่า
ไม่ขับ
ถ้าหนูเป็นหมาป่านะ
ไม่บ่อยคนอื่นไม่บ่อยเสีย
เล่นว่าหนูเป็นเสียถ้าตอนนี้หนูเป็นหมาป่าแต่ไม่ทันแล้ว
บอยเล่นเนียนแค่นี้ถ้าบอยไม่ได้บทเพียว ไม่บอยบทเพียวเพื่อให้เขาเชื่อว่าไม่ใช่บอย
ไม่ใช่ผมจะฆ่าสายพันธุ์เดียวกันทำไม
เพื่อให้เราเชื่อว่าไม่ใช่บอย
พี่บอยฆ่าแม่ของตัวเอง
เออไอ้นี่เป็นแม่พี่เหรอ
อ่าต้องยืนยันแล้วแหละเอาไม่เอา
เผาเผา เผาครับเผา
ยัง
เรียบร้อย
เอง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 
เรียบร้อย
เอ้ยอะไร
เป็นใจ
หมาป่าครับ
เขามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์
เอ็มไม่ได้พูดเลยเลยนะเกม
ขี้เมาไง
เอ็มขี้เมาไหม
ใช่
แล้วตำตำแหน่งไหนหาย
ปืน
นายพราง
ไม่คือผมไม่กล้าเปิด ผมบอกผมมีตำแหน่ง เดี๋ยวพี่ป้องกันเลยตำแหน่งสามกูแต่ผมยังไม่กล้าว่าตำแหน่ง
กลายเป็นบอดี้การ์ดจริงๆ
ใช่
รู้รู้แค่ว่าพี่เราโชคดีที่เราจับเพียวเพราะผมผมเช็คบอยผมเช็คนาย
อ๋อเลยเจอ
ใช่
เช็คผมคนแรกไหม
ไม่ผมเช็คบอยคนแรก
โอ้โห คนแรกเลยเหรอ
เจอหมาแต่แรกแล้ว
คิดว่าเป็นพี่บอยตั้งแต่เริ่ม
อ๋ออยาก
ผมแค่จะไล่แบบนี้
อยากให้หมาเล่น
เพียว
เพียวอะไร
มึงอ่ะ
พับปากแจ๊บเหรอ
พี่ไม่ฟังมันคนอย่างมันพูดมันจะพูดอะไรก็ได้แล้วยิ่ง
ตรงนี้กูยังได้ยินเลย
พี่เข้าใจว่าไอ้คนไอ้เนี่ยแม่งโดนกระทำตลอดเล่นอะไรแม่งผิดตลอดไม่เข้าใจเหรอ
ก็มึงเป็นหมาถูกไหมล่ะ
เออชอบตรงนั้น
มึงก็ชอบให้แฟนคลับมาด่าพวกกู
โอ้โห
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับใครคือหมาป่าโดยที่ทีมคนนี้ชนะ ถ้าอยากดูพวกเรานะคะเล่นบอร์ดเกมอะไรต่อก็คอมเมนต์มาบอกแล้ววันนี้แบบดูคลิป feedback เป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะอย่าลืมกดติดตามช่องแม่เนเน่ SUNFLOWAVA และทุกช่องในทีมงานนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า I love you big much บ๊ายบาย
ช่วงเอวาแชร์ทอมปิ้งปิ้งปิ้งในเวลาที่มีอย่างจำกัด ทุกวันมีความหมาย ทุกวันคือโอกาส ทุกช่วงเวลาคือวินาทีที่สำคัญ จง enjoy กับการมีชีวิต I love you big much แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ